เขาจะมีให้เช่าจักรยานปั่นด้วยนะคะ ปิ้งข้าวจี่
ข้าวจี่ร้อนๆจ้า
ข้าวจี่ร้อนๆเลยอันละ10 บาทนะคะ เสื้อผงเสื้อผ้านะคะ เมื่อกี้ช็อปเสื้อผ้านะคะหมดไปแล้วนะ800 บาท
เปลี่ยน
มีแบบหวานน้อยไหมคะ
มีค่ะ เป็น original ค่ะดั้งเดิมนี่ค่ะพี่
อันนี้ใช่ไหมกรีดหวาน
กล่องละ 100ซื้อ 5ฟรี1
น้อยมาก
หวานน้อยไม่มากค่ะหวานน้อยค่ะ
หรอ
จ้ะ
แล้วพวกนี้ล่ะคะ
หวานน้อยอร่อยมากอันนี้เป็นลอยแก้วค่ะตัวนี้จะเป็นสูตรหวานปกติ
ลดน้ำตาลซื้อไปจ้ะลองชิมดูหน่อย
ชิมได้นะคะ
อันนี้คือที่เอาให้นี่คือหวานปกติเลยหวานน้อย
หวานน้อยค่ะ
หวานน้อย
สด original ดั้งเดิมใบเตยอัญชันแล้วก็น้ำตาลทรายแดง
โอ้อันนี้ขนาดหวานน้อยยังหวานอยู่นะ
ถ้าลูกค้าไม่กินหวานก็จะว่าหวานนะคะ
ใช่ใช่ไม่กินหวานไม่จะซื้อไปฝากที่ทำงานด้วยอันนี้น้อยไหมคะ
อันนี้เป็นอัญชัน
น้อยเหมือนกันใช่ไหม เอาแปลกๆไปฝากเขาดิ
เตยมีรสนมฮอกไกโดนะคะถ้าเป็นแปลกใหม่
เอาแปลกๆดีกว่า อันนี้เดี๋ยวลองชิมทุกรส
ลองฮอกไกโดดูไหมคะ
ลองฮอกไกโด กินหวานนี่ขนาดหวานน้อย ยังหวานอ่ะ
มันต้องมีน้ำตาลเคลือบเนื้อมะพร้าวนะคะมันถึงจะเป็นมะพร้าวแก้วค่ะ
<laughs> มีเหตุผล
จ้ะ ถ้างั้นมันจะไม่รู้
ใช่ไม่งั้นไม่เรียกว่ามะพร้าวแก้วเตงอันนี้ล่ะหวานปกติเหรอคะ
กล่องใหญ่150ใช่ค่ะเป็นหวาน
อันนี้กล่องเล็ก
กล่องเล็ก100
กล่องเล็ก100อันนี้100
100หมดเลย
100หมดเลย อู้แต่คนพากันแบ่งน้ำตาลเนี่ย เยอะแบ่งกันชิมเอาแค่กล่องเดียว
ค่ะเอากี่กล่องก็ได้ค่ะพี่ ได้ค่ะ อันชันนะคะเอาสีแปลกใหม่นี้เนาะ
ใช่ อันนี้พวกนี้คืออะไร
อันนี้เกรดบี
เกรดบีมันต่างกันยังไง
เกรดบีมันจะเป็นเนื้อกรุบๆมันๆนิ่มน้อยเกรดเอหวานน้อยเกรดเอใช่ค่ะ
หรออันนั้นคือ A เหรอคะ โอ้เอางั้นเดี๋ยวสแกนจ่ายจ้า
เอากล่องเดียวนะคะ 100ค่ะ
มะพร้าวนี่เอามาจากไหนคะ
หลายจังหวัดหลายที่ทางแถวบ้านแพ้วหล่มสักเพชรบูรณ์ค่ะ
โอ้ โอ้เต็งเอามาจากทางภาคกลางนั่นเลย
แถวนี้ก็มีอยู่ตามหมู่บ้านเล็ก
อ่ะตัวเองคุณดาหวัน
ๆใช่ค่ะพี่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แบ่งน้ำตาลกัน <laughs> เดี๋ยวถึงตรวจสุขภาพประจำปี <laughs> จะได้ไม่สูงเกินกัน อย่ากินเยอะเพื่อสุขภาพ